รายงานสดจากโครงการโสมสิริเฟสสามนะครับ ตอนนี้ที่ดินของเราเนี่ยเราก็ปรับ พื้นที่เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็ร่มรื่นครับต้นไม้ใหญ่โอ้โหต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่แต่ละต้นเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ จะสังเกตดูว่าเป็นต้นไม้ใหญ่เยอะมาก เราก็จะเก็บไว้ให้นะครับ เพื่อเพิ่มบรรยากาศและความร่มรื่นให้กับที่ดินหรือว่าที่ที่บ้านของเรานะครับ เห็นไหมครับ อ่าสวยครับ ท่านใดที่ชอบต้นไม้ชอบความบรรยากาศความร่มรื่นเนี่ยแปลงนี้ถือว่าสวยสุดๆครับ ถนนด้านหน้ากว้าง สิบ เมตรครับ ด้วยพื้นดินขนาด สามร้อยยี่สิบ ตารางวาเนี่ยครับ สามารถที่จะทำได้หลายอย่างเลยครับ ปลูกผักปลูกต้นไม้ แล้วตรงเนี้ยพิกัดก็ไม่ห่างจากเมือง ถ้าเรามองช่วงด้านหลังจากตรงนี้ไปนะครับ สองกิโลเมตร เราก็จะเห็นถนนรังสิตนครนายก ทางเข้าออกเข้าได้ทั้งสองทางครับ เข้าได้ทางด้านหน้าหมู่บ้านโสมศรีการ์เด้น ทะลุจนถึงแปลงหลังเราเนี่ยก็ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ส่วนอีกทางหนึ่งก็จะเป็นทางที่เข้าจากถนนเลียบคลองสิบครับ ก็จะเข้ามาถึงแปลง ก็บรรยากาศดีครับ เห็นไหมครับ น่าอยู่ครับ เป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวมากๆครับ ท่านใดที่ชอบความเป็นส่วนตัวห่างไกลจากความวุ่นวาย ขับรถจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ถือว่าที่นี่เนี่ยเหมาะมากครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้นะครับ สามารถซื้อได้ครับ อีกสักปีหรือสองปีเนี่ยราคาแถวนี้เนี่ยจับต้องไม่ได้แล้วเนื่องจากพัฒนาเร็วมากครับ อ่า นี่ก็เป็นเฟสที่สามแล้วครับที่เราเปิดมา ครับนายแมคโครกำลังปรับอยู่นะครับ เราก็จะอนุรักษ์ต้นไม้ไว้ใหญ่ไว้สังเกตดูต้นไม้ใหญ่จะเก็บไว้เลยนะครับ อ่า สวยครับ บรรยากาศร่มรื่น มีแค่แปดแปลงแปดล็อกนะครับ รีบด่วนนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยครับ สวัสดีครับ